ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่พัทยานะครับ นี่มาครับเจ๊ส้ม
ไปเลย
ซีลาสตา
นี่ครับเสียโต้งครับผม
โอ้ยกองตัวกูแล้วอีก
เอ่อ กล่องคือตัวผู้ส้มเถอะเว้ย
โอ้ย
โอ้ยแล้วพอโต๊ะจิ้มแบบ <laughs> ห่วง
ตามมาแดก เนี่ย
เออเชื่อว่าเลยนะ ไอ้พวกใส่ฟิลเตอร์ว่านะ หูเลยนะใส่ฟิลเตอร์แล้ว
ดังเดิมที่มากเบิร์ดล่ะ
ยาวไป เกินไปคุณน้อง
ครับวันนี้ไม่มีทะเลครับมีแต่มีแต่เขา เธอมีเขาแต่เราเหงา
ถูกต้องครับมันก็ต้องลดเด็ คุณนาย
คนไปหมดเลย
สุดจัดประหลัดบอก ปิ่งปลารถมีบอก ทำยังไงให้โลกจำไปทำมันอยู่ดิ ทำยังไงให้โลกจำไปทำอะไรไม่ได้
ป๊าบเออกูลืมค่าแชร์เลยเว้ย ว้าบ
นี่คือ อย่างนี้ผมก็กล้องไปนี่ เอาไปเรียน
คือบซูมผู้ดังว่างั้น
ลืมแล้ว เกม
เกม เราระวังอีกหกเลย
เกิน
ตายแล้วหนึ่ง
ดับอนาถ สรุปว่ากูไม่ได้เข้าเฟรมเลย
หัวอีกแหละ
ดับอนาถ
Oh no!
Kick.